สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็กลับมาพบกับอ้อยอีกแล้วค่ะ กับเต็นท์ณัฎฐาออโต้นะคะ วันนี้อ้อยมีรถอีกหนึ่งรุ่นค่ะ เป็น Toyota Camry Hybrid ค่ะ สีขาวเลยค่ะ รถสวยๆเลยนะคะ มารีวิวให้เพื่อนๆดูกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูรอบๆรถกันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเรามาอยู่กันหน้าห้องเครื่องแล้วนะคะ ก็คือก่อนอื่นอ้อยบอกก่อนเลยนะคะ เจ้า Toyota Camry Hybrid นะคะ เครื่องยนต์ 2,500 cc ค่ะ 160 แรงม้านะคะ การทำงานควบคู่กันไปกับน้ำมันนะคะ Hybrid ระบบไฟฟ้ากับน้ำมันจะทำให้รถประหยัดน้ำมันมาก ๆ เลยค่ะนะคะ ก็บอกก่อนเลยนะคะ สภาพโดยรวมห้องเครื่องนะคะ ใหม่มากค่ะ สะอาดนะคะ ไม่มีรอยคราบเขม่าหรือคราบน้ำมันรั่วเลยนะคะ ลูกค้าสามารถมาดูมาทดลองขับได้เลยนะคะ ด้านหน้านะคะมาพร้อมกับไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะ ไฟตัดหมอก แล้วก็มีเซ็นเซอร์หน้ามาด้วยค่ะ ก็อย่างนี้ค่ะสังเกตง่ายๆเลยนะคะ ถ้าเป็น Toyota Hybrid นะคะ จะเป็นสัญลักษณ์โลโก้นะคะ จะเป็นสีฟ้าๆแต่ว่าถ้าเป็นรุ่นที่เป็นเครื่องยนต์เบนซินธรรมดานะคะ สัญลักษณ์โลโก้จะเป็นสีเงินปกติทั่วไปนะคะ อันนี้คือสังเกตกันง่าย ๆเลยนะ เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างรถนะคะด้านข้างจะเป็นล้อแม็กอลลอยขอบ 17 นะคะ ยางเป็นของมิชลินเลยค่ะ คือถ้าลูกค้าเอาไปเนี่ยมันยังสามารถใช้งานได้อยู่ แต่ถ้าสมมติว่าบางคนซีเรียสนะคะ แบบ อยากได้ยางปีใหม่ๆเลยมองกังวลเรื่องการใช้งานนะคะ ก็คือสามารถดูตามความเหมาะสมค่ะ เปลี่ยนได้เลยนะคะ ตรงนี้นะคะจะเป็นกระจกมองข้างนะคะ พร้อมกับไฟเลี้ยวนะคะให้สังเกตเลนส์ตรงนี้นะคะ มันจะแบ่งออกเป็น 2 ช่องนะคะ ก็คือมันจะเป็นเลนส์ที่เป็นเลนส์ขยายอะค่ะ เวลาที่รถมาใกล้ๆอะค่ะ มันจะทำให้เราเห็นชัดมากยิ่งขึ้นนะคะ กุญแจนะคะก็คือคันนี้เลยมีทั้งหมด 2 ดอกเลยนะคะ กุญแจหลักกุญแจสำรองอยู่ครบเลยนะคะ ด้านหลังรถนะคะ คืออย่างนี้ดูกันรอบๆคันไปเลยนะคะ คือสภาพสีโดยรวมเนี่ยคือสีคือสมบูรณ์มากมีรอยถลอกขีดขูดตามการใช้งานทั่วไปนะคะ แต่ถ้าสมมติว่าลูกค้าซีเรียสนะอยากได้รถที่แบบไม่มีรอยเลย เราก็สามารถเก็บสีให้ได้นะคะ แต่อันเนี้ยที่อ้อยเอามารีวิววันนี้คือสภาพเดิมๆนะคะ ยังไม่ได้มีการเก็บสีก็จะมีรอยหินกระเทาะนิดหน่อยนะคะ ถือว่าตามการใช้งานทั่วไปค่ะ แล้วก็คันนี้นะคะมาพร้อมกับเซ็นเซอร์ท้ายนะคะ ทั้งหมด 4 จุดเลย แล้วก็กล้องมองหลังด้วยค่ะ ฝาท้ายนะคะ มันจะสามารถกดเปิดจากรีโมทได้เช่นกันนะคะ ก็คือกด 1 ครั้งค้างไว้นะคะ อันนี้คือฝาท้ายก็จะเด้งเปิดเองนะคะ ด้านหลังนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ถือว่ากว้างขวางมากค่ะ สามารถเก็บของที่มีขนาดใหญ่มากๆได้เลย แล้วก็ยังมีตัวเกี่ยวตรงนี้แบบบางทีเราซื้ออะไรอะที่กลัวมันจะหกหรือว่ากิ้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็สามารถเกี่ยวตรงนี้ได้หรือบางคนนะคะ มันก็จะมีตะข่ายที่เป็นตะข่ายยาวๆค่ะ สามารถเก็บของได้อีกนะคะ อันนี้ก็แล้วแต่การใช้งานของแต่ละบุคคลเลยเนาะ ด้านล่างอันนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์เปลี่ยนล้อแล้วก็ยางอะไหล่จะอยู่ด้านในตัวรถเลยนะคะ โดยรวมนะคะ คือสภาพโครงสร้างเดิม 100% นะคะ เราการันตีโครงสร้างให้ทุกคันนะคะ ไม่เชื่อมาตรวจสอบก่อนได้เลยนะ รถญี่ปุ่นนะคะ ฝาถังน้ำมันจะอยู่ฝั่งซ้ายเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูข้างในตัวรถกันนะคะ ว่ามีอะไรให้เราเล่นบ้างนะคะ ตอนนี้นะคะเรามาอยู่ภายในตัวรถกันแล้วนะคะ ก่อนอื่นขอบอกก่อนเลยนะคะ ภายในเป็นเบาะหนังสีครีมนะคะ สีครีมเนี่ยเป็นสีที่หลาย ๆ คนค่อนข้างกังวลเนอะว่ามันจะแบบทำความสะอาดยากหรือเปล่า สภาพภายในจะโทรมไหมสีครีมเป็นสีที่เลอะง่ายมากๆ แต่อ้อยบอกก่อนเลยว่าคันนี้นะคะ สภาพภายในเบาะคือสภาพใหม่มาก ไม่มีรอยแตก ไม่มีรอยถลอกเลยนะคะ ถือว่าเจ้าของเดิมเนี่ยดูแลมาดีมากๆเลยนะคะ เบาะหน้านะคะ เบาะคู่หน้าจะเป็นเบาะไฟฟ้านะคะ ปรับไฟฟ้าได้ทั้งสองฝั่งเลยค่ะ แล้วก็คนขับนะคะยังสามารถ memory ได้ถึง 2 ตำแหน่งเลยนะคะ แล้วที่สำคัญนะคะเบาะคนนั่งนะคะ ยังสามารถปรับจากตรงนี้ได้ด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูนะคะ option ด้านหน้านะคะคอนโซลกลางนะคะคอนโซลกลางตรงนี้นะคะ หน้าจอนะคะมีสามารถนะคะเชื่อมต่อบลูทูธนะคะ CD MP3 USB เนาะทั่วไปเลยนะคะ ระบบแอร์ก็คือจะเป็น Air Dual สองฝั่งซ้ายขวาก็คือสามารถเลือกปรับอุณหภูมิได้ตามความต้องการของทั้งผู้โดยสารแล้วก็คนขับ ด้านล่างตรงนี้ก็แอบเห็นนะ มันจะมีตัวอุ่นเบาะด้วยไอ้คือเขาเรียกว่าอะไรอะมีลมออกมาจากในเบาะอะซึ่งบางทีแบบ ก็แอบเย็นๆอะคือเคยใช้นะ แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันมีลมออกมาจากขา มันก็ดูนั่งสบายดีนะคะโอเค แล้วก็จะมีตัวม่านหลังด้วยนะคะ เกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะคะ มีช่องเก็บของค่อนข้างเยอะเนอะแบบเล็กๆ น้อยๆกระจุกกระจิกตรงเนี้ยนะ ตรงนี้นะคะจะเป็นช่องเสียบ USB AUX นะคะ แล้วก็ช่องชาร์จไฟนะคะ ชาร์จแบตในรถเนาะ โอเค อันนี้คอนโซลกลางก็เป็นช่องเก็บของทั่วไป พวงมาลัยนะคะ ด้านหน้าอ้อยเลย เป็นพวงมาลัย multifunction นะคะโอ้ cruise control ปกติแล้วบางรุ่นนะคะ cruise control จะอยู่ตรงนี้ แต่อันนี้นะคะจะอยู่ใต้ด้านหลังพวงมาลัยตรงนี้เลยนะคะ สามารถล็อกความเร็วได้เช่นกันค่ะ ว้าว แอบเห็นตัวหน้าจอเรือนไมล์นะคะ ก็คือปกติแล้วมันจะเป็นอีกสีหนึ่งอันเนี้ยก็คือจะเป็นสีฟ้าที่แสดงแบบความเป็น Hybrid อะค่ะ คือคันนี้บอกเลยว่าประหยัดน้ำมันมากๆ ลูกค้าที่ คือใช้งานในเมืองแบบเจอพวกรถติดๆอะอ้อยว่าแบบ มันช่วยให้เราแบบ save น้ำมันได้เยอะมากๆเลยนะคะ ระบบความปลอดภัยของคันนี้นะคะแอร์แบ็กคู่หน้าคอนโซลนะคะ สภาพสวยมากๆเลย แล้วก็มีลายไม้นะคะ ตัดกับสีดำก็ถือว่าดูหรูไปอีกแบบหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันนะคะ ตอนนี้นะคะเรามาอยู่ด้านหลังรถกันนะคะ ก่อนอื่นก็คือสภาพด้านหน้าเนี่ยคือเบาะใหม่มากๆ คือมานั่งด้านหลังก็ใหม่มากๆเช่นกัน เหมือนด้านหลังไม่ค่อยมีคนนั่งอ่ะเหมือนขับอยู่แค่ข้างหน้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จะมีคนนั่งแบบน้อยมากๆ คือพนักพิงศีรษะเนี่ยคือหนังยังตึงอยู่เลยอ่ะคือมันผ่านการใช้งานมาน้อยมากๆเลยนะคะ ก็มีแอร์หลังตรงนี้ด้วยนะ ผู้โดยสารด้านหลังนั่งสบายแน่นอน แล้วก็ยังมีช่องเก็บของช่องวางแก้วนะคะ และที่สำคัญคือกระจกนะคะ ด้านหลังเป็นกระจกออโต้นะคะ ก็คือกดลงออโต้ขึ้นออโต้เนาะแล้วมีม่านหลังอีกนะ บางทีแบบรู้สึกว่าแบบเฮ้ยแดดมาทางด้านข้างนะคะ ก็ยังสามารถแบบเอาม่านขึ้นมาได้ด้วยนะ คือความกว้างของคันนี้คือมันกว้างอ่ะ เรารู้สึกว่ามันนั่งได้แบบ 3-4 คนแบบก็นั่งได้อะสบายๆนะคะ เดินทางต่างจังหวัดก็ได้ประหยัดน้ำมันจะใช้งานในเมืองก็ได้นะคะ เป็นรถที่น่าใช้มากๆอีกหนึ่งคันเลยนะคะ เดี๋ยวยังไงอ้อยจะลงไปสรุปราคาพร้อมกับโปรโมชั่นอีกทีหนึ่งนะคะด้านล่างค่ะแล้วเดี๋ยวไปเจอกันข้างล่างนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ก็เห็นอ้อยรีวิวกันรอบๆคันไปแล้วนะคะสำหรับลูกค้าที่กำลังมองหารถยนต์นะคะ ที่ประหยัดน้ำมันนะคะ คือเจ้า Camry Hybrid คันนี้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกของลูกค้าเลยนะคะ ก็ยังไงสนใจนะคะ สามารถติดต่อเข้ามานะคะ ที่ณัฎฐาออโต้ได้เลยค่ะ ร้านของเรานะคะ ตั้งอยู่ที่ศูนย์รวมรถยนต์พรีเซนเตอร์ค่ะ เข้าประตู 4 นะคะ ตรงเข้ามาด้านในสุดตลาดเลยค่ะ Toyota Camry Hybrid คันนี้นะคะ อ้อยขายเพียงแค่ 569,000 บาทเท่านั้นค่ะนะคะ เลือกผ่อนสบายๆไปได้เลยค่ะ ดอกเบี้ยนะคะ เริ่มต้น 0% ค่ะ 1 ปีเต็มๆไปเลยค่ะ หรือจะเลือกรับดอกเบี้ยพิเศษนะคะ 2.79 ตลอดอายุสัญญาก็ได้ค่ะนะคะ ยังไงนะคะสนใจติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ จะแอดไลน์แอดร้านหรือจะโทรเข้ามาสอบถามนะคะ ติดต่อเข้ามาได้เลยค่ะ แล้วยังไงพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ